Adobe Lightroom Classic Classroom ในวันนี้เรามาถึงตอนที่ 5 แล้วนะครับ แล้วเราจะสอนเรื่องของการใช้งานเครื่องมือที่ชื่อว่า Collection ครับ Collection เนี่ยจะเป็นตัวการจัดการรูปภาพที่เราเลือกนะครับ เพื่อเอามาใช้ในการแต่งภาพได้ง่ายขึ้น แล้วก็แยกหมวดหมู่ตามที่เราต้องการ มีอิสระในการเลือกไฟล์มากกว่านะครับ แล้วก็สามารถทำงานได้ดีกว่าโฟลเดอร์ในตอนที่ 4 ที่เราดูไปตอนที่แล้วนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครยังไม่เคยใช้ Collection เนี่ย ถ้าได้ใช้ Collection แล้วเนี่ย จะสบายใจแล้วก็ชอบกับการจัดการเรื่องของรูปภาพที่มีปริมาณมากๆครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดู Photo School Thailand ในเรื่องของ Adobe Lightroom Classic Classroom นะครับ สามารถกดติดตามและ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลยครับ เอาเป็นว่าในตอนนี้เราไปดูเรื่องของการใช้งาน Collection กันเลยดีกว่าครับ ในตอนนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องวิธีการสร้าง Collection แล้วก็การทำความเข้าใจว่า Collection มันต่างจากโฟลเดอร์ยังไงในการใช้งานจริงนะครับเรามาดูที่หน้าจอของ Adobe Lightroom กันครับ ในหน้าจอตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีอยู่ 3 โฟลเดอร์ที่ผม add เข้ามาใช่ไหมครับมีอยู่ 3 อัน แล้วก็มี Collection ที่ผมสร้างไว้นะครับดูโฟลเดอร์เดิมก่อน โฟลเดอร์เนี่ยเวลาเราทำงานกับรูปภาพที่อยู่ในนี้เราจะทำงานได้แค่ในนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการเลือกภาพชุดอื่นก็ต้องไปเลือกโฟลเดอร์ใหม่ใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการแบบแยกภาพมาหลาย ๆ ชุดรวมกันล่ะจะทำยังไงนะครับ Collection จะทำหน้าที่ตรงนี้ครับยกตัวอย่างนะครับ Collection ที่ชื่อว่า Light and Shadow ที่ผมตั้งเอาไว้นะครับ มันจะมีภาพที่เป็นภาพภูเขาจากญี่ปุ่นมีภาพที่เป็นภาพที่มาจากปางอุ๋งนะครับ แล้วก็เป็นภาพที่มาจากบ้านอีตอง ซึ่งเป็นภาพจากทั้ง 3 โฟลเดอร์มารวมกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นการจัดการรูปภาพที่เราเลือกมาใช้ทำงานนะครับใน Collection นะครับ ซึ่งมันจะทำงานได้ยืดหยุ่นกว่าการทำงานแค่อยู่ในโฟลเดอร์เท่านั้นนะครับวิธีการสร้าง Collection ทำยังไงนะครับ เริ่มต้นเราไปเลือกก่อนสักรูปหนึ่งนะครับ ที่เราจะเอามาทำเป็น Collection นะ สมมติว่าผมเอารูปเรือนี้ละกันนะครับ แล้วก็ผมจะกดเครื่องหมายบวกตรง Collection ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงคำว่า create collection นะครับ ผมกดอย่างนี้ปุ๊บเขาจะให้ตั้งชื่อ ผมก็ตั้งว่า landscape เป็นแบบโฟลเดอร์เป็นเกี่ยวกับภาพทิวทัศน์แล้วกัน พอกด create ปุ๊บ collection มันจะถูกเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็มีรูปเมื่อกี้รูปหนึ่งเห็นไหมนะครับ ทีนี้ผมอยากได้ภาพเพิ่มทำยังไง ผมก็แค่ไปโฟลเดอร์ที่ผมต้องการเอารูปภูเขาจากญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ หลายที่รวมๆกัน ผมสามารถเลือกหลายๆรูปพร้อมกันได้นะครับเลือกแบบนี้ แล้วผมก็กดคลิกลากนะครับ มาไว้ในตรง Collection ที่ชื่อว่า landscape แค่นี้ครับ รูปมันก็จะมารวมกันแล้วผมเอาบ้านอีต่องด้วยนะครับ เอารูปนี้ เอารูปนี้ รูปนี้ รูปนี้แล้วกันนะแล้วก็คลิกลากนะครับ ไปไว้ตรง landscape อีกปุ๊บ เห็นไหม เอารูปจากญี่ปุ่นด้วยมีรูปญี่ปุ่นเอาไปแล้วนี่นะครับ มีปางอุ๋งอีกไหมรูปนี้อีกอันหนึ่งแล้วกัน นะครับ Collection ก็จะเป็นการรวมทุกภาพที่เราต้องการนะครับ ไปไว้ใน Collection เดียวกันนะครับ พอเราจะทำงานปุ๊บ เราก็สามารถที่จะแบบ จัดการแค่ภาพใน Collection นั้นๆได้นะครับ อันนี้จะสะดวกมากๆในการทำงานที่เราแบบถ่ายภาพมาหลายๆทริปหลายๆโฟลเดอร์ แล้วเราแบบว่าอยากเลือกรวมเป็นก้อนเดียวแล้วเอาไปทำงานนะครับ ซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถจัดการไฟล์ที่แบบวุ่นวายได้ในช่วงเวลาสั้นๆ แล้วก็แยกเป็นหมวดหมวดเราจะแยกเป็น Cityscape เป็น Landscape ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะแยกเป็นวันเป็นอะไรก็แล้วแต่เราได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการจัดการไฟล์ที่มีประสิทธิภาพอย่างหนึ่งเหมือนกัน ซึ่ง Collection เนี่ยแนะนำว่าฝึกใช้ให้ชำนาญครับ จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถจัดการไฟล์ได้ดีขึ้นมากเลยครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับกับการใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Collection นะครับ รับรองว่าถ้าฝึกบ่อยๆนะครับ จะช่วยให้เราสามารถจัดการไฟล์ได้ละเอียดมากขึ้น แล้วก็แยกภาพเป็นหมวดหมู่ตามที่เราต้องการครับสำหรับใครที่สงสัยเรื่อง Collection นะครับ สามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ Photo School Thailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube ครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาคอมเมนต์ตอบให้เนาะ แล้วก็ฝากติดตามแล้วก็กด Subscribe Photo School Thailand ทั้งบน Facebook และ YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอฝาก tutorial ตอนนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราเจอกันในตอนหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งภาพมืดให้สว่างนะครับ อันนี้สำคัญมากๆ แล้วก็เราจะเริ่มลงมือจริงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในตอนหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ